อ่าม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 าทุกคนนะฮะฟังผมนะครับวันนี้คือจะต้องขอร้องกันเลยหน้าที่ใครรับผิดชอบกันตากล้องจับกล้อง นะฮะ นักแสดงจับบทพี่ต้อยจับจอมเตอร์ คุณลูกค้านะครับจับจ้องฉากได้เลยวันนี้ฉากทุกอย่าง perfect นะฮะพี่บอยตักขอเลยนะพี่ไอ้ถั่วตัดเนี่ยห้ามเอามาเสิร์ฟแล้วนะพี่ ไอ้ถั่วตัดไอ้ถั่วทอดของพี่อ่ะห้ามแล้วนะตดเหม็นทั้งกองเลย อ่ะทุกคนขอร้องหน้าที่ใครหน้าที่มันวันนี้ ทำให้ได้สองทุ่มเลิกให้ได้
เว้นสามสี่ทุ่มตลอดอะ
ทัวร์ทัวร์น้องทัวร์
พี่ขี้จุ้ยมากเลยกูเป็นพูดทุ่มทุกครั้งแล้วก็เลิก
ทัวร์ทัวร์ทัวร์ จริงจริงจริง
สามทุ่มมั่งสี่ทุ่มมั่งเป็นหวยแทงไม่ถูกไม่รู้ออกอะไรเนี่ยแล้วก็มาจังมาสายเนี่ยสี่รอบแล้ว
สายแค่วันเดียว
ไม่รีบนอนนะกลับบ้านก็รีบนอนสิ
ไปทำอะไรไปแล้วทำไมมาสายเพราะอะไร
ก็เช็คบทนี่ไงพี่เช็คสคริปต์อยู่ไง
เช็คทำไมไม่ต้องเช็คสคริปต์หรอก
เออไม่มีไปเที่ยวต่อหรอกไม่มีอยู่แล้วไปกลับวงกลับบ้านฮะบอกไปก่อนเลยไม่เอาเดี๋ยวมึงมาอำกูไงกูก็ไม่รู้ไง
นี่กูยังไม่ได้ถาม
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กเรือเรือมึงออกกี่โมงเนี่ย
ไม่ใช่ไม้ค้ำเรือ
ทุกอย่างต้องเป๊ะนะครับทุกๆฝ่ายนะครับผมรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ perfect ไป
ฮัลโหลอ่ะอ๋อชวนชื่นช็อปครับอะไรนะเซลล์เหรอโงกุลอ๋อโงกุลจะมาเปลี่ยนยาง อ๋อก้อนเมฆจอดตรงริมฟุตบาทเลยแล้วกันจอดดีๆระวังโดนใบสั่งด้วยนะ โอเคนะอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้เดี๋ยวดูแลให้เลยครับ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 
พี่หลุยยังเพิ่งวางเพิ่งวาง
ทำไม
โทรถามเลยเดี๋ยวเซเลมูนขับมาอีกป่ะ จะบ้าป่ะเนี่ยคนละเซลกัน
อันนี้ซ้อมมุกไงซ้อมมุกไว้แบบว่า
แล้วเมื่อกี้อะไรไอ้แจงเปลี่ยนยางพี่คิดอะไรแล้วแปดหมื่นห้า
มันมันเอา
ไอ้แจงรถอะไรมาเปลี่ยน
มันเอารถไอ้ยาริสมาเปลี่ยน
ฮะ แปดหมื่นห้ายาริสเดี๋ยวนะ
มันก็อยากจะช่วยจริงๆมันก็อยากจะช่วยพี่หลุยนะมันก็บอกผมเหมือนกัน
ก็คิดตั้งแปดหมื่นห้า
โหนี่กะตั้งตัวเลยเนี่ย
ส่งบิลบริษัทมาด้วย
ก็เดี๋ยวกูคิดเงินไว้เลยไงเดี๋ยวมามาเปลี่ยนก็ได้เออเปลี่ยนอย่างเดียวจะได้ไม่ต้องจ่ายตังค์ไง
โอ้โหพี่หลุยหนักไป
เออโถไอรีวาย นี่เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
พี่นุ้ยไปไหนเฮ้ยปกติพี่นุ้ยจะมาเร็วนะ
ใช่จะมาเป็นคนแรกเลย
เฮ้ย
เออแล้วใครมาช้า
กูนี่แหละกูนี่แหละ
อย่าไปร้อนตัวสิเพื่อน
ไม่ว่าอะไรเลย
ผมรู้ว่าคุณนอนเช้า
เบื่อเถียงกับมันเบื่อเถียง
น้องมันก็หยอกเล่นน้องมันหยอกเล่น
เออหยอกเลย ไม่กลับไปก็รีบนอนอย่างเมื่อวานนะพี่บอลนะชวนผมกินส้มตำนะที่ที่แรกอ่ะผมว่าจะกลับแล้วนะก็ชวนผมกินส้มตำผมก็อยู่แต่ผมกินเบียร์มาตั้งแต่ที่นี่แล้วไงพอกินเบียร์ปุ๊บก็รู้อยู่เราเป็นคนขี้พูดอ่ะพออยู่พวกคุยนู่นคุยนี่กันหนุนนะตอนกินกินพอเขากินเสร็จเขาเริ่มนิ่งเขาเริ่มนิ่งพอเราก็คุยคุยไปคุยไปทำไมไม่ค่อยตอบเลยวะเออพี่เนี่ยเดี๋ยวผมก็แล้วเราเมามาพูดเยอะไง เออนี่พี่เนี่ยก็คุยพี่อีกสักพักมันก็ก้มเล่นโทรศัพท์เอ๊ะวันนี้แปลกๆไว้มันต้องอะไรแน่เลยรู้มันอยากกลับวะเราก็คิดในใจนะรู้มันอยากกลับวะเราเอ้ยพี่เดี๋ยวเช็คบิลเลยก็ได้เอ้ยน้องน้องเช็คบิลเลยเช็คบิลเลย
อ๋อคืออยากกลับนานแล้ว
มึงก็รู้ว่ากลัวละกูเมาอ่ะกูก็อยากคุยกับมึงแต่มึงอ่ะพอมึงอิ่มปุ๊บมึงจะกลับเลย
ง่วงอ่ะเมื่อวานแล้วกินข้าวเหนียวกินเลยฉันเริ่มง่วง
มึงก็บอกกูก็ได้มึงปล่อยกูพูดคนเดียวอยู่ตั้งครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ก็เห็นน้องอยู่ไงไอ้เฮ้ยเออเฮ้ยแจงไม่มาก็อยากให้น้องผ่อนคลาย
กูก็อยากผ่อนคลายถ้ามึงตอบโต้กูอ่ะโอ้กูอยากผ่อนคลายนี่มึงชวนไปได้อ่ะกูอ่ะพี่ชวนไปไว้ไม่เคยได้ไปคราวหลังมึงชวนมึงบอกกูนะมึงต้องชวนกูชัดเจนนะบอกว่าเฮ้ยน้องเดี๋ยวไปร้านส้มตำเดี๋ยววันนี้พี่กินเสร็จพี่อาจจะง่วงเดี๋ยวแล้วแยกย้ายกันเลยนะ
ไม่ใช่กลัวอะไรปะเพราะว่าเฮ้ยมันเหนื่อยมาเพราะมันเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเฮ้ยมันเดี๋ยวกลัวมันง่วง
มึงก็น่าดูออกคนเหนื่อยเฮียอะไรพูดไม่หยุดเลยเมื่อวานนะมึง แล้วเลี้ยงเบียร์กูห้าหกขวดกูเพิ่งแดกขวดแรกเอง แม่งกลับแล้ว เออนั่นก็รอตอดกูรีบกลับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไอ้นั่นก็ลิ้นจังเลย
พี่นุ้ย
พี่นุ้ยไปไหนเนี่ย
พี่นุ้ยไปไหนเฮ้ยหรือว่า รถแกมีปัญหาวะ
อ้าวพี่บอล ถ้ารถกำลังมีปัญหาพี่สนใจรถใช้แล้วสักคันไหมคะ
เมย์นี่ขนาดซ้อมบทอยู่ยังเอาเลยนี่เมย์
เอาเลยดิพี่ลูกค้ามาวันนี้ ลูกค้ามา
ต้องเป๊ะนะวันนี้
นี่เลยค่ะเพราะเรื่องรถต้อง Toyota Sure Certify เลยค่ะเพราะรถของเขาไม่มีชนหนักกรอไมล์หรือจมน้ำพร้อมตรวจเช็คโดยผู้ประเมินที่เชี่ยวชาญจาก Toyota Motor ประเทศไทยครอบคลุมทุกระบบที่สำคัญต่อความปลอดภัยในการขับขี่เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่ารถของ Toyota Sure เป็นรถใช้แล้วคุณภาพดีแน่นอนค่ะ
มันจะคุ้มเหรอน้องรถใช้แล้วแบบนี้ครับ
รับรองคุ้มค่าคุณภาพชัวร์แน่นอนค่ะขอรับประกันสูงสุดถึงสองปีมั่นใจเรื่องบริการหลังการขายด้วยศูนย์บริการทั่วประเทศกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แห่งเพราะเรารู้จักรถของเราดีที่สุดต้องที่โตโยต้าชัวร์นะคะ
สุดยอดถ้าชัวร์ขนาดนี้มีหรือพี่จะไม่ช็อปเดี๋ยวพี่ขอเข้าไปดูรถสักคันนะครับเอาไว้เวลาขับไปเล่นคอนเสิร์ตครับผม
ได้เลยค่ะ
ไม่มีสักคำเลย
คืนนี้เราส้มตำเหมือนเดิม
อะไรนะ
เราส้มตำเหมือนเดิม
ไปแล้วแม่งง่วงอีกมึงอะ
น้อง
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีพี่หลุยสวัสดีสวัสดีครับขอโทษทีนะพี่มาช้านิดนึงนะเพราะว่าพี่ไปรับแฟนที่สนามบินมา
พี่เป็นไรเนี่ยวันนี้แปลกนะแต่งตัวเป็นเพชรสหรัฐเลย
กูแบดบอยเพชรสหรัฐพ่อมึงเหรอ
แบดบอย ไม่รู้
ห้ามถ่ายรูปลงโซเชียลนะเดี๋ยวแนะนำรู้จักไอ้เบบี้
สวัสดีครับ
ครับคุณพี่
เชิญเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งเลยครับ
ไม่ต้องเกรงใจ
Thank you
แนะนำตัวให้เขารู้จักกันหน่อย
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อเคทค่ะ
เคท
เคทค่ะใช่
เออมาจากที่ไหนครับเนี่ย
อะไร
ฮะ
อะไร
อะไร มามาจากที่ไหนนะ
อะไร
อะไรนะฮะ
L A
L A สิ
L A
ร้อยเอ็ด
เขาติดตลกเขาติดตลก
ร้อยชลิสเปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะทานอะไรไหมครับนี่นะนี่นี่ทานได้นะครับ
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
เอามะม่วง
ที่ติดคือไหล่คุณพี่อะ
อ๋ออันนี้รังแคครับ
โอ้ my god ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
ทำไม แอล เอ ไม่มีคนเป็นรังแคเลย
ไม่มีเห็นขาวๆอะไรอย่างเงี้ยติดเสื้อเขานึกว่าหิมะ
อันนี้อะไรอ่ะ
มะม่วงครับ
มะม่วง
ไม่ไม่มันไม่ใช่มะม่วงนะมะม่วง
มะม่วง
นี่ไปย่าน้องเต้าหู้เหรอ ใช่ป่ะไปย่าตู้หู้อะไร
ต่างชาติพูดไทยไม่แข็งแรง
น้องเขาจีนในที่เขา
เออนี่เขาฝรั่ง
อ๋อมะม่วง mango
ใช่ฮะใช่ฮะใช่ใช่
คนไทยกินมะม่วงสีเขียวแบบนี้ด้วยเหรอไม่เคยทราบมาก่อนเลย
ก็มะม่วงมันก็สีเขียวนี่แหละครับ
ปกติกันแต่สีเหลืองไงอะไรมันจะ a bit sweet and sour หวานหวานเปรี้ยวๆอย่างสีเหลืองไงค่ะคุณพี่เย้เลย
Yellow yellow
ลองลองทานดูฮะลองทานดูครับ อะไรครับ
กินน้ำหมูไก่ๆอะค่ะ
อาจจะผสมอะไรที่มันแบบเป็นเครื่องปรุงของไทยอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่อร่อยแต่อร่อย
มีกลิ่นกะปิอะไรแบบนี้
ทานได้จริงๆเหรอ
ได้ครับลองลองดูว่า
เปรี้ยวอ่ะคุณพี่
อ๋อมาเปรี้ยวมันเป็นมะม่วงดิบอะครับเป็นมะม่วงดิบเฮ้ยฝรั่งรู้จักเปรี้ยวด้วยอ่ะ
อันนี้ชิมอันนี้
ลองนิดนึงก่อนเนาะเดี๋ยวไม่ถูกปาก หวานไหม
พยายามนะคะ
พี่ไปปัดปัด Tinder เจอ
ค่อยๆไม่ต้องเยอะ
โอ้โหเริ่มคล่อง
สวยยังนี่
อร่อยเนี่ยฮะพอมันคำแรกก็ถ้าชอบก็คือจะชอบเลย
รสอร่อยพี่
ไม่รู้ได้มาเนี่ยเคยทานไหมฮะเนี่ย
อันนี้อะไรเหรอ
เขาเรียกว่ารถด่วนนะ
คุณพี่มันดูเหมือนแมลง
มันคือแมลงที่ออกมาจากไม้ไผ่ฮะ
อ๋อแบมบู
อ่าถูกฮะ
ทานเข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ถ้าไม่ยังแบบยังไม่มั่นใจนิดนึงออกก็ได้
นิดนึง
ครับมันจะมันมัน
นิดนึงลืมค่ะ
โอ้โหแทบจะแดกนิ้วไปด้วย
มันมันไหม ต้องกินหลายๆตัวแล้วมัน ฝืนหน่อยฝืนหน่อยเดี๋ยวก็ชิน
อุ้ยเสียงเมื่อกี้ผมขออัดได้ไหม
มันสีเอียดสีเอียนมากเลย
ต้องต้องทานทั้งตัวลองทานทั้งตัวใจเย็นๆพี่รัฐถ้าเปิดใจแล้วมันจะอร่อยฮะ
เต็มที่ถูกไหมคะโอเคค่ะ one two three
จะขายนะเสียดายของนะคืนเลยนะ
โอ้ my god
นี่ไหมฮะ
อร่อยมากมากเลยค่ะ
เนี่ยฮะอาหารไทยมีของดีๆเยอะ
ดีเยอะชอบเลย
อย่าผมงั้นอย่างนี้นะพูดตรงๆจากใจนะผมผมไม่อยากมาปิดบังอะไรพี่
พูดไปเลย
ผมว่าเมียพี่ตอแหลว่ะ
ไอ้คนต่างประเทศ เที่ยวเขาต้องมีจริตอะไรบ้างผู้หญิงอ่ะแล้วก็อยู่ต่างประเทศเข้าใจป่ะ เออ โอ้โอ้เจ็บแล้วเนาะโอ้ ที่รักเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดรายการก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวที่รักนอนเอ่อเอ่อเอ่อนั่งอยู่ตรง นั่งเก้าอี้อยู่ตรงมอนิเตอร์ก็ได้เนาะ
ทำไมต้องไปนั่งตรงนั้นด้วยอะคะ
เอ่อเดี๋ยวมันจะเข้าร่วมเฟรมไม่ได้ไงพี่จะถ่ายรายการละ
นั่งขอนั่งตรงนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้มันนั่งร่วมเฟรมได้ไงนี่ก็เยอะแยะแล้วแล้วคนก็พอถ่ายออกไปเอ้านั่นใครอะเฮ้ยใครมานั่งรอในฉากอะไรเงี้ยเอะอะ
อยากนั่งตรงนี้ไม่อยากไปนั่งตรงนั้นนะคะ
เฮ้ยนุ้ยกูบอกตรงๆนะเมียมึงเนี่ยถ้าตายไปก็กะโหลกไปตกบ้านใครบ้านนะตอแหลทั้งบ้าน
พี่หลุยไม่ว่าแฟนพี่หนุ้ยเขา
มึงดูมัน
ที่พี่เด็กพี่ทั้งหลายคนเขาไม่เคยว่าเลย
แล้วก็หัวมึงกะโหลกมึงอะจะไปตกบ้านใครอะฝุ่นครึ่งแข้งเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหมึงนี่ปกป้องแต่
แล้วอยู่ๆมาด่าเด็กกูทำไมล่ะไอ้เวร
ไอ้เหี้ยฝุ่นครึ่งแข้งเลย
เหี้ยแล้วใครเข้าฝันมึงตัดตรงเนี้ย
น้องรีวาย
อีเจม
มึงก็ไปเชื่อไอ้เจมัน
ผมพี่หลุยเหมือนเอาจอบมาถากอะ
เนาะที่รักเนาะ
ทำไมหนูจะต้องไปนั่งตรงนั้นด้วยอะคะ
คือมันร่วมเฟรมไม่ได้
ไอพี่พี่ผมว่านั่งนี่ดีกว่าเดี๋ยวไปนั่งเดี๋ยวไปนั่งตัวไหนมืดๆคนอุ้มไปคิดว่าลาบูบู
อืมหลายทีแล้วนี่ไอ้ตัดเอ้ยแม่ง อะไรนักหนาเนี่ยเธอไปเลยที่รัก
พี่ไม่อยากนั่งตรงนี้คือตรงนู้นแอร์มันไม่ตกมันฝุ่นแล้วมันทำให้แบบ allergy มันจาง
กลับไปเลย มึงกลับไปเลยไปเลย
Baby no
เขาจะทำงานกัน
Don't say like this no baby please no I don't want no
ก็บอกแล้วทำไมต้องให้โมโหด้วยอ่ะ
Hey, come on, girl. You just have a rest there, okay?
ไอสัตว์เคมเมียพี่
Please I don't want
We have work, okay? You just waiting there, okay?
เออบอกเขา
That's
Not for long.
It's so hot there. I want to stay here. You have aircon. It's
เขาบอกว่าไงวะ
nice.
พี่นุ้ย
เออ
ผมว่าพี่นะ
เออเออ
เมียพี่อ่ะผมชอบอ่ะ ผมขอไม่ได้ไหมพี่
อุ้มไปเลยค่ะพี่
อุ้ยกล้าเปล่า
กูไม่กล้า กูไม่กล้า
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ